สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนทำไงไหนไหนมือสไปเดอร์แมนทำไงขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยไหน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 โอ้ทำงี้โอเคขึ้น ไป กระโดดไป กระโดดไป ไป ไป ไปอีก จะถึงแล้วจะถึงแล้ว กระโดดไม่ได้ต้องจิมมี่กระโดดคนเดียว ไปเลยเอาท่าสวยๆ ไหน สูงสูง งั้นแหละ อย่างสูงอ่ะ
บอลอยู่ข้างใน
เอาบอลไว้ไหน
นี่
อ้าว ไหนเอาไปกระโดดอะนะเอาหยิบดี
หยิบไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ขนมปัง
ไม่ใช่ขนมปังฟองน้ำ อะไรของจิมมี่
ไม่ได้มันปิด
ไป กระโดดอย่างเดียวยืด ไหนต่อเล่นไหนต่อนู้นนู้นทางนู้นทางนู้นไปเปล่า
มัน
ไป
เอาไป
ไป ไปปีน ปีนปีนไป ทั้งหมดเป็นของจิมมี่มีจิมมี่เล่นอยู่คนเดียวต่อยหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อย เฮ้ย ข้ามสิ่งกีดขวาง สไลด์โอ้โหสไลด์สไลด์สไลด์หมูหน้าเบียดมาก ต่อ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 เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ท่าอะไรเนี่ยจิมมี่
มันต้องหมุน
เหมือนต้องหมุน
เคยมีบอล
มามีบอลไปตรงไหนต่อสไลเดอร์เหรอ
มีบอล
ไหนสไลเดอร์ เอาสไลเดอร์กี่ตลบ เฟี้ยวแค่นี้
บอลสไลเดอร์หนึ่งตลบ
จบ อะไรนะ
หนึ่งบอลสไลเดอร์หนึ่งตลบ
โอเค
นี่สไลเดอร์สองตลบ
เอาบอลสไลเดอร์หนึ่งตลบจิมมี่สไลเดอร์สองตลบโอเคได้
ให้คุณ
ไหนไหน
ตลก
กระโดดอีกเหรอ เอาท่าอะไรเอาท่าอะไร
เอาแอม
เอาท่าไอรอนแมนกระโดดไอรอนแมน
ไอแมน
ไอรอนแมนทำไง ต่อไปท่าซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน นี่
เหมือนเดิม <laughs> ต่อไปท่าแบทแมน
เวนแมนนี่
ต่อไปท่าสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนทำไงไหนไหนมือสไปเดอร์แมนทำไงขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยไหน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 โอ้ทำงี้โอเค ต่อไปท่าเดี๋ยวฮัก
นะคะ
โอ้โห โอ้ เดี๋ยวฮักกระโดดอย่างงี้ต่อไปท่า อะไรอีกอ่ะมีอะไรอีก มีอะไรอีก
ไม่รู้
ไม่มีแล้ว <laughs> ไปสไลเดอร์ปีนปีนปีนอันนี้ ไหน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  ไปอีกรอบไปอีกรอบ โอเคผ่านสิ่งกีดขวางอีกรอบครับผม ไปให้ได้ชนเร็วดิเร็ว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 กิ้ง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 อย่าให้หล่นอย่าให้หล่นกิ้ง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  พยายามสุดๆ <laughs> เย้สไลด์ลงมา สไลด์ลงมา ไหนทางไหน มา ขออย่างนี้เลยเหรอมันใช่ที่สไลด์ไหม สไลด์ เจ็บปะเนี่ยมันใช่ที่สไลด์ไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาไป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  เอาไปไป
ทำไมอ่ะ
เอาไปไป มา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  เออนี่เร็วเร็วเร็ว เร็วตรงนี้มาเตรียมตัวถอยหลังไป ไป อันนี้เป็นอะไรอะจิมมี่ต่อยมวยเหรอไหนต่อยมวยดิ
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่ก็บอกไป
ไม่เอา
ไหนต่อยมวยยังไง ซ้อมมวยเนี่ยโอ้ต่อยเฮด้วยเฮด้วยเรียนเทควันโดมาต้องเฮด้วยเตะดิเตะเตะซ้าย เตะอ้าวเตะขวา เอาให้โดนเฮ เฮ
เต่า
เฮเต่าอันนี้อะไรจระเข้ไม่ใช่อันนี้อะไรอ่ะ
หมอนใครเอามา
บอลบอลบอล บอลบอล เฮ้ยไหนอะไหน หัวจิมมี่ไปไหนแล้ววะอุ้ยเราหลบอยู่ในอุโมงค์ ข้างนอกหนาวมากเราเข้ามาหลบอยู่ในอุโมงค์จิมมี่ ฮะ เอาเป็นเด็กเก็บบอลแล้วครับผมโยนไปโยนไป เฮ้ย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 บอลหนีบอลหนีบอลหนี โยนไป
ดูสิ
ไหนหายไปไหนอะหายไปทางนี้ได้เหรออ๋อโอเคมันมาโผล่ตรงนี้ โอเค แรงปะ
กบ
ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยปีนขึ้นอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยกระโดดขึ้นอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยได้เหรอหล่น ไหนเอาใหม่ดีได้เปล่าได้เปล่าลองดีกระโดดขึ้นอย่างนี้ได้เปล่า จีกระโดดขึ้น ไปไปกระโดดไป กระโดดไป ไป ไป ไปอีก จะถึงแล้วจะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว โอเค ถึงแล้วเย่ลงมากี่ตลบ ฟิว
ไหนหมุนดิ
หมุนไหนหมุนไหมไหนหมุนไหม
หมุน
มาหมุนโชว์หน่อยหมุนโชว์ หมุนโชว์หมุนโชว์ ไปไปไป โน่นโน่นโน่น หมุน ฮึบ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 ไปเร็วเร็วเร็วดิหมุนดิ อย่างนั้นแหละถูกต้อง หมุนต่อ ไปไปไปลงมาหมุนโชว์ หมุนโชว์ ปีโอ้โห ปีโอ้โห เจ๋งอะเจ็บเป้า
Oh, you're so funny.
กี่ตลบ
หนึ่ง
หนึ่งตลบสองตลบเมื่อกี้สวยงามครับผมกระโดดแทรมโพลีนอีกรอบหนึ่ง
สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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 
สนุก
เหนื่อยเลยอ่ะเหนื่อยจะออก
ก็จำสิ
โอเคไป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 เอา ติดเนี่ย ไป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  ไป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  ตายแล้วครับผม โอเคมาให้น้องจิมมี่เล่นไปก่อนนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ต่อไปเล่นซ่อนแอบกับจิมมี่จะนับแล้วนะ1 2 3 4 5 7 8 9 10จิมมี่อยู่ไหนอะ จิมมี่อยู่ไหน อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มี อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มี เฮ้ยหายไปไหนอะข้างบนหรือเปล่า ไม่มี ตับปลีหรือเปล่าไม่มี ไม่มี ข้างรถไม่มี เห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.